ไปอาบน้ำก่อนนะ ทีหลังน่ะ ก่อนที่จะกอดฉัน หญิงสาวที่อยู่ตรงหน้า ใบหน้างอง้ำแล้วเดินสะบัดหน้าขึ้นชั้นสองของตัวบ้านไป จันเจ้าทำหน้าเหลอ เธอส่ายหน้าไปมา พร้อมกับตั้งคำถามขึ้นมาในใจของเธอ เธอดึงเสื้อตัวโปรดขึ้นมาสูดกลิ่นหอม จากตัวเสื้อของเธอ ว่าร่างกายของเธอมีกลิ่นที่ไม่พึงประสงค์หรือไม่ สิ่งที่เธอได้ก็คือเป็นกลิ่นเหงื่อ ที่ก็ดูแล้วก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไร เธอเดินส่ายหน้าและเดินเข้าไปในครัว ถอนหายใจออกมาอย่างเสียงดัง ในวันนี้เธอได้ไปออกกำลังกายโดยการไปปั่นจักรยาน ขณะที่เธอปั่นจักรยานอย่างมีความสุขอยู่นั้น เธอก็ประสบอุบัติเหตุเล็กน้อย เกียร์จักรยานเสียภูเขาของเธอเกิดติดค้าง ทำให้ไปต่อไม่ได้ ส่งผลให้เธอต้องนำจักรยานคู่ใจไปซ่อมที่ร้านจักรยาน เป็นเหตุให้วันนี้ของเธอกลับมาถึงบ้านล่าช้ากว่าปกติ ส่งผลให้การทำหน้าที่ของเธอไม่เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบ เป็นสองอาทิตย์ที่แปลกๆสำหรับเธอ เพราะทุกวันก่อนนายสาวของตัวบ้านจะเข้านอน ต้องเป็นหน้าที่ของเธอที่ต้องเข้าไปกอดนายสาวก่อน ก่อนที่เธอจะขึ้นห้องส่วนตัวของเธอไป จันเจ้า เธอเข้าไปในครัวด้วยใบหน้าที่แสดงอาการด้วยมีท่าทางที่ไม่มีความสุขเอาเสียเลย ทำหน้างอง้ำอย่างนั้นน่ะ ไม่สวยเลยนะลูก เลไลมองหน้าลูกสาว พร้อมทิ้งมือจากการล้างผักไว้ที่ซิงค์น้ำ แล้วเดินเข้ามาหาลูกสาว ซึ่งตอนนี้นั่งที่เก้าอี้กลางห้องด้วยใบหน้าที่ดูแล้วอารมณ์ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็คุณลุงสิคะแม่ ตำหนิจันเจ้ามาอีกแล้วอะค่ะ ว่าถ้าจะกอดคุณเธอนะคะ ให้จันเจ้าน่ะไปอาบน้ำก่อนนะคะ พูดแล้วก็ทำหน้างองำไม่ค่อยจะพอใจในการที่เธอถูกตำหนิ เรื่องของการที่เธอมีเหงื่อท่วมตัวทำให้กลิ่นเหงื่อมีเยอะกว่าปกติ เลไลหัวเราะออกมาเสียงดัง ก็คุณลุงเขาพูดถูกแล้วล่ะลูก ดูสภาพหนูสิ เหงื่อท่วมตัวออกอย่างนั้นน่ะ ยังจะต้องไปกอดคุณเธออีก เลไลแม่ของสาวน้อยหน้าใสก็หัวเราะเสียงดังออกมาอีกครั้งหนึ่ง แล้วทำไมวันนี้กลับบ้านช้าจังเลยล่ะลูก ก็เจ้าเสือใหญ่สิคะแม่ งอแงนะคะ ปั่นไปได้ครึ่งทางเกิดโซ่ติดซะอย่างนั้นน่ะ จำเป็นต้องพาคุณเธอไปพบช่างนะคะคุณแม่ กว่าจะเสร็จนะคะ ก็ทำเอาล่วงเลยเวลาไปนานเลยล่ะค่ะ เอ้า เหรอลูก แล้วเป็นอะไรบ้างไหมล่ะนี่ หนูประสบอุบัติเหตุหรือว่าได้รับบาดเจ็บอะไรไหม ไม่ละค่ะคุณแม่ หนูไม่ได้เป็นอะไร พอดีพาเจ้าเสือใหญ่ไปหาช่างเขาก็ซ่อมให้แล้วล่ะค่ะ แล้วก็เจ้าเสือใหญ่ก็หายเป็นปกติแล้วล่ะค่ะคุณแม่ จันเจ้าพูดถึงจักรยานคันโปรด แล้วก็ยิ้มสวยส่งมาที่แม่ของเธอ ซึ่งเป็นรอยยิ้มแรกตั้งแต่เข้ามาในตัวบ้านเลยทีเดียว จันเจ้ารู้สึกว่าในวันนี้ของเธอเกิดเหตุวิวาทวุ่นวายในหัวใจของเธออีกแล้ว คุณเธอนายสาวเจ้าของบ้าน มักจะคิดเสมอว่าเธอถูกเสมอ แล้วความผิดที่ผิดเสมอก็จะตกอยู่ที่จันเจ้าเช่นเคย พอคิดไปก็เหมือนว่าเธอทะเลาะกับตัวเอง คิดไปคิดมา เธอก็รู้สึกไร้สาระในความคิดของเธอเสียจริงๆ จันเจ้าคิดในใจ ตลอดระยะเวลาสองอาทิตย์ที่ผ่านมา การดำเนินชีวิตของเธอได้เปลี่ยนแปลงบ่อยมากในทุกวัน ทุกอย่างแล้วแต่สถานการณ์และอารมณ์ของนายสาว ลำพังแค่วันเดียวก็พลิกได้นับเป็นสิบ แรกๆ เธอก็อลหม่านกับการปรับตัวต่อชีวิตที่เผชิญอย่างหมดทางเลือก แต่เดี๋ยวนี้เธอเริ่มปรับตัวได้แล้ว และก็ไม่ลำบากเท่าไหร่ เพราะเธอรับรู้และรับมือทันกับความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจของตัวเอง ในช่วงหลังๆมานี้ การคาดเดาอนาคตมันง่ายสิไหนกันเล่า การปรับเปลี่ยนทุกเวลาและแล้วแต่สถานการณ์ได้เกิดขึ้นกับเธอบ่อยครั้ง กิจกรรมปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่เธอหลงใหลมานาน ช่วงเย็นของแต่ละวัน เธอจะนำเจ้าเสือใหญ่ของเธอไปปั่นรับลมเกือบทุกวันเลยทีเดียว แม่จ๋า มีอะไรทานบ้างคะวันนี้น่ะ จันเจ้าหิวมากเลยนะคะ จันเจ้าคิดว่าวันนี้ จันเจ้าคงกินช้างได้ทั้งตัวเลยล่ะค่ะคุณแม่ เลไลหัวเราะออกมาอีกครั้ง ก็น้ำพริกปลาทูนะคะลูก แล้วก็แกงเขียวหวานเนี่ยนะ คุณรุ้งน่ะ เธอบ่นอยากทานนะคะ แต่ก็ดีนะลูก วันนี้คุณลุงเธอทานอาหารได้เยอะมากเลยนะคะ สงสัยจะเป็นของโปรดของเธอนะคะ แม่เห็นทุกที ทานอาหาร ก็ดูเหมือนจะเหมือนแมวดม ไม่รู้จะเอาแรงที่ไหนหายใจ เลไลพูดถึงนายสาวของตัวบ้าน และทุกอย่างที่เกิดขึ้นกับอารมณ์ของเธอ ก็คงเป็นอาการของคุณลุงนะคะแม่ เพราะจากที่เราเอ่อได้นายคนนี้มา อยู่ร่วมบ้าน เหมือนจะมีคู่มือ การใช้ติดตัวคุณเธอมาด้วยนะคะคุณแม่ อุ๊ย หนูก็พูดเกินไป ก็แค่อาการที่เราควรเฝ้าระวังก็เท่านั้นล่ะค่ะ จันเจ้าก็อย่าพูดเสียงดังไปนะลูก คุณศักดาน่ะเน้นย้ำมานะ ก็เพื่อความปลอดภัยของคุณลุงนะลูก และให้เราดูแล และให้เข้าใจในตัวของโรคที่คุณลุงเป็น ก็แค่นั้นล่ะค่ะ โรคอะไรก็ไม่รู้นะคะแม่ ถ้าเครียดก็เครียดมาก คิดจะเบื่ออะไรก็เบื่อขึ้นมาดื้อๆ บางวันก็นอนมาก บางวันก็นอนไม่หลับ บางทีก็ทานอะไรได้ตั้งเยอะตั้งแยะ แต่บางทีก็ไม่ทานอะไรเลย พูดแล้วก็แปลกดีนะคะ เป็นโรคของคนรวยนี่ก็ก็แปลกดีนะคะคุณแม่ และก็แต่ละอาการของคุณเธอแปลกๆทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ยังไม่รวมอาการอ่อนเพลียหมดแรง นอนทั้งวัน แล้วก็รู้สึกผิด แล้วก็ชอบโทษคนอื่น จันเจ้าพูดร่ายประโยคยาว สาธยายเกี่ยวกับอาการที่ต้องเฝ้าระวังในตัวโรคที่นายเจ้าของบ้าน เป็นและกำลังรักษาตัวอยู่ หนูพูดมามันก็ถูกนะคะ แม่ดีใจนะ ที่หนูน่ะจำอาการที่เราต้องเฝ้าระวังในตัวของคุณลุงได้นะลูก แต่ลูกก็ห้ามลืมนะ ในฐานะที่ลูกอยู่ดูแลคุณลุงใกล้ชิดที่สุด ลูกต้องอย่าลืมการเฝ้าระวังการทำร้ายร่างกายของคุณลุงของเธอด้วยนะลูก อย่าให้เกิดขึ้นเด็ดขาดเลยนะลูก เลไร เน้นย้ำลูกสาวด้วยความเป็นห่วงในอาการที่อาจจะเกิดขึ้นกับนายสาว ค่ะคุณแม่ จันเจ้าจะให้ความสำคัญเป็นพิเศษละค่ะ และนี่ก็ดีนะคะ ที่จันเจ้าสอบเสร็จแล้ว และมหาลัยจะตอบรับผลการสอบ หรือว่าสอบผ่านไหม ช่วงนี้เลยยังไม่ต้องไปเรียนที่ไหนนะคะ ถ้าจันเจ้าไม่อยู่ จันเจ้าคิดว่าคุณแม่ ก็คงจะยุ่งยากเอาการละค่ะ ก็ใช่นะลูก แม่ล่ะขอบใจหนูมากเลยนะคะ ที่รับผิดชอบหน้าที่ดูแลแทนแม่นะคะลูก แม่ภูมิใจในตัวหนูมากเลยนะคะ จันเจ้า ขอบคุณนะคะ พูดแล้วเลไรก็ยิ้มหวานส่งให้ลูกสาวของเธอ ค่ะ คุณแม่ จันเจ้าเต็มใจช่วยเหลือคุณแม่อยู่แล้วล่ะค่ะ อะไรที่จันเจ้าพอจะแบ่งเบาภาระ ความเหน็ดเหนื่อยของคุณแม่ได้ จันเจ้าก็ยินดีมากเลยนะคะ หญิงสาวส่งยิ้มประจบไปยังแม่ของเธอ และส่งสายตาสุกสกาวสดใสมองไปที่แม่ของเธอ ไปเถอะลูก ไปอาบน้ำอาบท่าแล้วค่อยมาทานข้าวนะ อย่ามัววิจารณ์คุณเธออยู่เลย เผื่อคุณเธอมาได้ยินเข้ามันจะไม่ดีนะลูก เลไลเตือนสติลูกสาวของเธอ ค่ะแม่ ก่อนออกจากห้อง จันเจ้าโน้มหน้ามาหอมแก้มสวยของแม่เธอฟอดใหญ่ เลไลสายหน้าแล้วก็ยิ้มออกมาอย่างกว้าง ด้วยเอ็นดูลูกสาวคนสวยของเธอ เลไลอดที่จะสงสารลูกสาวของเธอไม่ได้ เพราะตั้งแต่นายสาวของตัวบ้านเข้ามาอยู่ในบ้านได้สองอาทิตย์เห็นจะได้ ถึงบ้านหลังนี้จะเป็นแค่บ้านพักต่างอากาศของตระกูลดัง ซึ่งเธอกับสามีเป็นผู้ดูแล บ้านหลังใหญ่หลังนี้ ที่ผ่านมาจะมีเจ้าของบ้านมาใช้บริการแค่ปีละครั้ง หรือบางปีก็ไม่เห็นมีใครมา ทำให้ดูเหมือนว่าบ้านหลังใหญ่ทั้งหลังจะเป็นหน้าที่ของครอบครัวของเธอในการดูแลทุกอย่าง และได้ใช้เป็นที่อาศัยของครอบครัวเล็กๆของเธอมานานปี วันหนึ่ง เลไลเธอได้รับโทรศัพท์จากนายใหญ่ของตัวบ้าน คุณศักดา โทรศัพท์มาปรึกษากับเธอเรื่องลูกสาวของเขา และเขาบอกกับเธอว่า ลูกสาวคนเดียวของเขาจะมาอยู่พักอาศัยที่บ้านพักต่างอากาศสักพักหนึ่ง เพราะตัวเขาไม่ได้อยู่ในเมืองไทย ทำให้เขาดูแลลูกสาวของเขาไม่ได้ ศักดาฝากให้เรไรดูแลลูกสาวของเขา พร้อมกับทำตามคำสั่งของคุณหมอ ประจำตัวของลูกสาว ด้วยสิ่งที่เขาต้องการคือให้เลไลกอดลูกสาวของเขาก่อนเข้านอนทุกวัน ซึ่งเป็นอีกทางหนึ่งของแผนการรักษาของแพทย์ โรคซึมเศร้าเป็นโรคที่ลูกสาวของนายใหญ่ของบ้านเป็นอยู่ เลไลเองก็เพิ่งเคยได้ยินว่ามีชื่อโรคนี้อยู่ในโลกใบนี้ และการรักษาก็ดูแปลกๆ แต่เธอก็ไม่รู้จะปฏิเสธได้อย่างไร เพราะศักดานายใหญ่ของตัวบ้าน ขอร้องแกมบังคับด้วยว่าทุกวันต้องมีคนคอยกอดลูกของเขาก่อนเข้านอนทุกวัน แรกๆเลไลคิดหนักอยู่นาน ด้วยเธอก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เรไรปรึกษากับสามีของเธอว่าจะทำอย่างไรดี ด้วยเธอกระดากใจไม่กล้าจะกอดนายสาวของตัวบ้าน ด้วยความที่เธอเกรงกลัวท่าทางนิ่งๆเฉยๆของนายสาว สมชายผู้เป็นสามีให้คำแนะนำกับเธอว่า ควรจะให้ลูกสาวของเธอทำหน้าที่แทน เพราะจันเจ้า เด็กกว่านายสาวของเธอ อายุห่างกันไม่กี่ปี และคงจะทำหน้าที่ได้รับมอบหมายได้สะดวกใจมากกว่าผู้เป็นแม่ ทำให้เลไลต้องขอร้องลูกสาวของเธอให้ทำหน้าที่แทนเธอ เลไลยังจำได้ดีว่า เธอได้ให้เหตุผลใดกับลูกสาวของเธอ จันเจ้าจ๋า หนูทำหน้าที่นี้แทนแม่หน่อยนะ แต่ละวันแม่ก็ต้องทำงานบ้าน ไหนจะทำอาหารของแต่ละมื้ออีก กลิ่นอาหารก็เหม็นติดตัวแม่แทบทุกวัน แม่กลัวว่าคุณเธอจะรังเกียจแม่นะคะลูก แม่อยากให้หนูทำหน้าที่นี้แทนแม่หน่อยนะลูกนะ เรไรขอร้องลูกสาวของเธอให้ช่วยทำหน้าที่นี้แทนเธอ จันเจ้ามองหน้าแม่ของเธอเห็นแววตาคิดหนัก และขอร้องเธออย่างเอาจริงเอาจัง จันเจ้าอดสงสารแม่ของเธอไม่ได้ ทำให้ต้องจำใจรับปากและยอมทำหน้าที่นั้นแทนแม่ของเธอ ซึ่งเป็นสิ่งที่เลไลดีใจมากที่ลูกสาวของเธอยอมช่วยแบ่งเบาหน้าที่ของเธอ อือหือ แม่จ๋า แม่ทำกับข้าวอร่อยมากเลยค่ะ จันเจ้า ขอเพิ่มข้าวอีกจานได้ไหมคะคุณแม่ ได้สิคะ มาเดี๋ยวแม่เติมให้ วันนี้คงเสียพลังงานไปเยอะละสิ ดูสิ กินข้าวหมดตั้งจานนึงละ ทานเยอะๆนะลูก จันเจ้าหัวเราะคิกแล้วรับจานข้าวจากมือของแม่เธอ พร้อมส่งยิ้มสวยให้ผู้เป็นแม่แบบประจบ ทานข้าวแล้วก็ไปพักผ่อนนะลูก และก่อนจะนอนก็เข้าไปหาคุณลุงด้วย ดูว่าเธอทานยาหรือยังนะลูก เลไลย้ำลูกสาวของเธอ ให้ไม่ลืมที่จะไปดูแลนายสาวก่อนเข้านอน ฮ่า จันเจ้าถอนหายใจออกมาเบาๆ แม่จ๋า จันเจ้าอยากไปนอนที่บ้านหลังเล็กกับแม่จังเลยค่ะแม่ สองอาทิตย์แล้วนะคะ ที่จันเจ้าไม่ได้นอนกอดแม่เลยนะคะ เธอโอดครวญ แล้วก็ส่งสายตาละห้อยไปยังแม่ของเธอ เลไลเดินเข้ามาใกล้ลูกสาว ยกมือขึ้นลูบผมสยายสวยของลูกสาวของเธอ อดทนหน่อยนะลูกนะ คุณลุงเธอคงอยู่กับเราไม่นานหรอก อาจจะแค่เดือนเดียวหรือสองเดือน พอคุณศักดาท่านกลับจากต่างประเทศ ท่านก็จะมารับคุณลุงเธอไปที่กรุงเทพนะคะลูก ค่ะคุณแม่ จันเจ้าจะอดทนค่ะ แม่จ๋า เดี๋ยวจันเจ้าล้างจานให้คุณแม่นะคะวันนี้ อุ๊ย ไม่หรอกลูก หนูรีบขึ้นไปดูแลคุณลุงเถอะ เดี๋ยวตรงนี้แม่จะจัดการเอง แล้วหนูก็อย่าลืมรีบพักผ่อนละลูก ล้างจานเสร็จแล้วแม่ก็จะปิดบ้านให้เลยนะ หนูไม่ต้องลงมาปิดนะวันนี้น่ะ แล้วเจอกันพรุ่งนี้นะคะลูก ค่ะ โอเคค่ะคุณแม่ งั้นจันเจ้าขอขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ เลไลส่งยิ้มให้ลูกสาว และพยักหน้ารับคำลูกสาวของเธอเป็นเชิงรับทราบ ก๊อกก๊อกก๊อก ประตูห้องกว้างเปิดแย้มออก หลังจากเคาะประตูขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว จันเจ้าเข้ามายืนอยู่ในห้อง แล้วหันไปปิดประตูตามหลังอย่างเบามือ เธอมองไปที่เตียงกว้างอยู่กลางห้อง คุณลุงคะ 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 เสียงเรียกของเด็กสาวปลุกให้อีกคนที่นอนอยู่บนเตียงหันมามอง เหมือนเธอเพิ่งตื่นจากภวังค์ที่ทำให้เธอหลุดลอยตามความคิดที่ไหลไปเรื่อยๆของห้วงคำหนึ่ง หญิงสาวเจ้าของห้องมองมาที่เด็กสาวที่เพิ่งเปิดประตูเข้ามา อาบน้ำแล้วหรอ คำถามแรก เอ่ยออกมาจากปากบางสวย จันเจ้าก้มมองการแต่งตัวของตัวเอง ด้วยเสื้อชุดนอนลายหมีภู แยกเสื้อกางเกง ค่ะคุณลุง จันเจ้าอาบน้ำแล้วล่ะค่ะ แล้วก็ทานข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ เธอตอบมากกว่าประโยคคำถาม อืม ก็ดีแล้วล่ะ มานี่ มาให้ฉันกอดอีกหน่อย พูดแล้วเจ้าของห้องคนสวย เธอก็ลุกขึ้นมานั่ง แล้วมองมาที่จันเจ้าไม่วางตา จันเจ้าพูดอะไรไม่ออก ได้แต่เดินไปใกล้เตียงใหญ่กว้าง หญิงสาวเจ้าของห้องลุกขึ้น ยื่นมือมาโอบกอด แล้วกดให้เด็กสาวมาอยู่ในอ้อมกอดมากขึ้น ซบหน้าลงมาที่ไหล่ของเด็กสาวแบบแนบชิด ความละมุนของอ้อมกอดของเจ้าของห้องกว้าง ทำให้จันเจ้าอดที่จะยกมือเรียวสวยของเธอยกขึ้นกอดตอบด้วยความเต็มใจกลับไปเช่นกัน เวลาผ่านไปความเงียบเข้าครอบงำห้องกว้าง ซึ่งได้ยินแต่เสียงหายใจของทั้งสองคน สองสาวยืนกอดกันข้างเตียงกว้างอยู่นาน เวลาผ่านไป จันเจ้าเงยหน้าขึ้น คุณลุงคะ คุณลุงทานยาหรือยังคะ เสียงสวยของสาวน้อย เอ่ยถามนายสาวออกไป อืม ยังเลย พูดพร้อมกับยกศีรษะมองมาที่หน้าของเด็กสาว แต่อ้อมกอดก็ไม่ยอมที่จะปล่อยร่างสวยให้ออกห่างเลย เลยเวลาแล้วนะคะ คุณลุง คุณลุงทานยาได้แล้วล่ะค่ะ ไหนคะยาอยู่ตรงไหน เดี๋ยวจันเจ้าจะดูแลให้คุณลุงทานยาก่อนนอนเองนะคะ หญิงสาวเจ้าของห้องบุ้ยหน้าไปทางโต๊ะเครื่องแป้ง โน่นน่ะ กระเป๋ายาอยู่โน่นน่ะ จันเจ้าผละออกจากอ้อมกอดของคนที่อยู่ตรงหน้า เดินไปหยิบกระเป๋ายา มานั่งข้างๆเตียงกว้าง แล้วไม่ลืมที่จะถือแก้วน้ำเย็นจากตู้เย็นเล็กในห้องติดมือมาด้วย จันเจ้าหยิบยาก่อนนอนออกมา แล้วยื่นให้หญิงสาว ที่อยู่ตรงหน้า ที่เดี๋ยวนี้กึ่งนอนกึ่งนั่งอยู่บนเตียงกว้าง ทานยานะคะคุณลุง นี่ค่ะ น้ำ หญิงสาวเจ้าของห้องรับแก้วน้ำจากเด็กสาวหน้าใสและยามาไว้ในมือ แล้วก็หย่อนเม็ดยาเล็กเข้าปากตามด้วยดื่มน้ำเย็นตามลงไป ต่อไปไม่เอาแล้วนะคะคุณลุง คุณลุงต้องกินยาให้ตรงเวลานะคะ ถ้ากินยาเลทประสิทธิภาพของยาที่ทาน จะไม่ออกฤทธิ์ต่อเนื่องนะคะ เด็กสาวกล่าวตำหนิ หญิงสาวเจ้าของห้องออกไป ก็ปกติ เธอจะมาดูแลป้อนยาฉันเน่ มันเป็นความผิดของเธอเองนั่นแหละ ทำให้ฉันต้องทานยาไม่ตรงเวลาน่ะ จันเจ้าถอนหายใจออกมาอย่างแรง โอเคค่ะ งั้นจันเจ้าขอโทษแล้วกันนะคะ วันนี้พอดีว่าจันเจ้าไปปั่นจักรยาน ก็เลยเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยนะคะ เลยทำให้เข้าบ้านผิดเวลานะคะ หญิงสาวเจ้าของห้องหันควับมามองเด็กสาวที่นั่งอยู่ข้างเตียง แล้วเธอเป็นอะไรมากไหม สีหน้าแสดงออกมาด้วยความตกใจ และมีแววตาแห่งความเป็นห่วง ฉายแววออกมาอย่างเห็นได้ชัด ด้วยเธอไม่อยากได้ยินว่าคนรอบกายของเธอได้รับอันตรายอะไร ถึงเด็กสาวที่นั่งอยู่ต่อหน้าเธอจะเป็นแค่คนดูแลเธอขณะนี้ แต่นับวันเธอก็เริ่มจะผูกพันกับเด็กสาวคนนี้ขึ้นเรื่อยๆ และกิจกรรมที่สองสาวได้ใกล้ชิดกัน ผ่านอ้อมกอดทุกวันตลอดสองอาทิตย์ที่ผ่านมา ที่เธอพักอยู่ในบ้านหลังนี้ มันทำให้เธอรู้สึกดี และรู้สึกผูกพัน กับอ้อมกอดของเด็กสาว ซึ่งอ้อมกอดที่เธอได้รับเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของเธอไปเสียแล้ว ไม่เป็นอะไรมากแล้วค่ะคุณลุง เจ้าเสือใหญ่งอแงนะคะ เลยต้องพาไปให้ช่างดูแลนะคะ ก็เลยทำให้เวลาเข้าบ้านผิดเวลานะคะ ถ้าจะพูดตามจริง จันเจ้ารู้สึกดีมาก ที่หญิงสาวที่อยู่ตรงหน้าเธอ แสดงความห่วงใยเธอออกมาอย่างออกนอกหน้า และดูท่าว่าหญิงสาวจะห่วงเธอจริงๆ จันเจ้ารับรู้ได้จากแววตาที่แสดงความวิตกกังวลและเป็นห่วงเธออยู่ในขณะนี้ ซึ่งเป็นสายตาที่จันเจ้ารู้สึกดีมาก และรับรู้ถึงความสำคัญของตัวเอง ที่นายสาวเริ่มมองเห็นว่าเธอมีตัวตนอยู่จริง และไม่มองผ่านเหมือนหลายๆวันที่ผ่านมา หรือคุณรุ้งจะเริ่มมีอาการดีขึ้นแล้ว คำถามที่เกิดขึ้นในใจของเธอทำให้หัวใจข้างซ้ายของเธอกระตุกอย่างแรง คุณลุงจะหายจากอาการโรคซึมเศร้าแล้วเหรอนี่ คำถามนี้เกิดขึ้นในใจของเธอ จันเจ้ารับรู้ถึงความคิดของตัวเองว่าทั้งดีใจและก็เสียใจนิดๆ ถ้าคุณรุ้งหายจากโลกนี้แล้ว เธอจะยังต้องการอ้อมกอดของเธออยู่อีกไหม หัวใจดวงน้อยที่กระตุกในตอนแรก ตอนนี้เริ่มมีอาการสั่นไหว ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัด